Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง วี คนเดียวก็ออกได้ หมื่นห้าพัน จบได้แน่นอน ที่สำคัญจองฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น อ่าสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับเพชรตี๋รถสวยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรานะครับมาอยู่กับตัวนี้เลย Honda Brio Amaze นะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเครื่องพันสองแต่ว่าความสวยนะครับและความเท่ที่สำคัญเครื่องนะครับแรงนะครับผมใช้ได้เลยสามารถวิ่งไกลต่างจังหวัดได้นะครับโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับราคาเบามากๆเลยนะครับอ่ะโอเคแล้ววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับนี่ดูอย่างจุดแรกนะครับไฟหน้าโอ้โหค่อนข้างน่ารักนะครับเป็นไฟกลมๆน่ารักน่ารักเหมือนดวงตาน้อยๆนะครับผมบอกได้เลยนะน่ารักแบบนี้ผู้หญิงชอบนะครับกระจังหน้าเงาสวยนะครับไม่มีร่องรอยแตกหักนะครับเจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆเลยนะครับผมอ่ะล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากทางของ Honda เองแล้วแท้ๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับอ่าทนมากๆเลยสำหรับตัว Brio นะครับนี่อ่ะเรามาดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ ภายในนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะครับเป็นแบบสามก้านนะครับสภาพสวยดูแลดีไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักนะครับหน้าจอวิทยุนะครับผมสามารถเล่นบลูทูธได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้อะไรได้นะครับแอร์แอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับเบาะผ้านะครับและที่สำคัญมีการตรวจจากทางวันดูคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่านะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับอย่างที่เห็นเลยนะว่าค่อนข้างกว้างนะครับ อ่า กว้างมากนั่งสบายนะครับจะนั่งจะนอนจะกินข้าวได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำนะครับผมบอกได้เลยอ่ะเราไปดูที่เก็บของด้านหลังเลย อ่าสำหรับด้านหลังคันนี้นะครับนี่เลยติดในเรื่องสปอยเลอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อ่า ที่เก็บของด้านหลังกว้างขนาดพอดีนะครับบอกได้เลยนะว่าคุณผู้หญิงชอบชอบมากๆเลยนะใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สามสี่ ใบนะครับบอกได้เลยนะสายท่องเที่ยวนี่ ปลื้มแน่นอนนะครับผมอ่าอ่ะเราไปสรุปราคาคันนี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัว Honda Brio Amaze คันนี้นะครับผมราคาเนี่ยบอกได้เลยนะว่าเบามากๆนะครับสำหรับรุ่นปี สองพันสิบหก คันนี้ราคาแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทแค่นั้นเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับราคาแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีแรกจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับปีถัดไปจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับพนักงานประจำรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับคนเดียวสามารถยื่นได้เลยผ่านโปรเรียบร้อยนะครับผม จบได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า นะครับติดต่อเพชรได้เลยนะครับบริการดูแลให้เต็มที่และที่สำคัญตรงนี้เรามีประกันศูนย์ให้สองปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมบอกได้เลยนะไม่ต้องห่วงและ ถ้าดูวิดีโอนี้นะครับพิมพ์เบอร์ทิ้งไว้เลยตอนนี้เรามีโปรจองฟรีจัดไฟแนนซ์ฟรีและที่สำคัญบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแถมไปให้อีกนะครับผมถ้าไงขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ